ราชินีหิมะ กาลครั้งหนึ่งมีเพื่อนรักสองคนที่อยู่บ้านใกล้กันชื่อเคกับเกอร์ด้าทั้งสองชอบปลูกดอกไม้และชอบฟังนิทานวันนี้คุณย่าของเคเล่านิทานเรื่องราชินีหิมะให้ฟัง
ราชินีหิมะเป็นแม่มดใจร้าย เธอจะเปลี่ยนหัวใจของคนให้เป็นน้ำแข็ง และก็ให้พวกเขาเป็นทาสรับใช้เธอ
ถ้าผมเห็นราชินีหิมะผมจะเผาเธอให้เธอกลายเป็นน้ำเลย <laughs> ทันใดนั้นเกิด้าก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากหน้าต่างเคจึงวิ่งออกไปดูอะไรเข้าตาผมอะผมแสบตาไปหมดเลยอะไรเข้ามาในหัวใจของผมโอ้ยเจ็บปวดจังเลยจากคืนนั้นเคเปลี่ยนไปทันทีไม่มาเล่นกับเกอร์ด้าเหมือนเคยเขาเอาลากเลื่อนมาเล่นและพุ่งไปที่ป่าลึกทันใดนั้นลากเลื่อนคันใหญ่สีขาวปรากฏขึ้นและลากเลื่อนของเคให้เร็วขึ้นจนกระทั่งหลุดเข้าไปในเขตปราสาทหิมะมีหญิงสาวผมยาวเหมือนราชินีลงมาจากรถลากเลื่อนเธอใช้ไม้วิเศษเสกให้เคเชื่อฟังเธอพร้อมลบความทรงจำทั้งหมดทันทีเคจึงจำอะไรไม่ได้เลยส่วนคุณย่าและเกอร์ด้าเป็นห่วงเคมากเกอร์ด้าจึงอาสาออกเดินทางตามหาเค
หลานเป็นเด็กกล้าหาญย่าเชื่อว่าหนูจะต้องทำได้ หนูเอากระจกติดตัวไปด้วยนะ
เกอร์ด้าเดินทางเข้าไปในป่าเธอถามนกถามลมแต่ไม่มีใครเห็นเคเลยเธอเดินต่อไปเจอแม่น้ำจึงถามแม่น้ำแต่ก็ไม่มีเสียงตอบทันใดนั้นมีนกตัวหนึ่งบินมาเกาะที่ไหล่เธอ
ฉันช่วยเธอได้นะ แต่เธอต้องให้อะไรกับฉันก่อน
เกอร์ด้าถอดสร้อยออกให้นกนกยื่นและทิ้งไปในแม่น้ำทันใดนั้นสร้อยกลายเป็นเรือไม้พาเธอไปโผล่อีกฝั่งของเมืองทันที
เค เค เคอยู่ไหน เธออยู่ไหนกัน
เสียงเกอร์ด้าร้องเรียกเพื่อนไม่มีใครตอบจนกระทั่ง
เมื่อหลายวันก่อน ฉันพบเด็กผู้ชายเดินผ่านที่สวน แล้วเขาก็หายไป อาจจะเป็นเพราะมนต์ราชินีหิมะ
เกอร์ด้าพยายามถามทางไปแต่หญิงสาวไม่ตอบแต่นำดอกไม้ให้เกอร์ด้าดมจนเกอร์ด้าถูกลบความจำสลบไปเมื่อตื่นขึ้นมาเกอร์ด้าจำอะไรไม่ได้แต่รู้สึกเสียใจจึงร้องไห้ทันทีที่น้ำตาอาบแก้มความจำของเกอร์ด้าก็กลับมาทันที เกอร์ด้าจึงรีบหนีไปจนกระทั่งพบกับอีกาที่กำลังบินมาไปหาราชินีหิมะเหรอเธอช่วยอะไรเพื่อนของเธอไม่ได้หรอกนางน่ะโหดร้ายมาก
แต่ฉันไม่มีทางปล่อยให้เพื่อนฉันมีอันตราย ฉันจะต้องช่วยเขาให้ได้
เธอช่างกล้าหาญมากฉันจะให้กวางวิเศษกับเธอกวางเนี่ยจะพาเธอไปเจอกับราชินีหิมะเมื่อกวางของอีกาโจรสลัดพาเกอร์ด้ามาถึงวังของราชินีหิมะก็ต้องตกใจเมื่อพบเคแต่ดูเหมือนเคจะจำเธอไม่ได้เลย
เค เค นี่ฉันไงเกอดา
เมื่อราชินีหิมะเห็นเกอร์ด้าจึงเข้ามาจะจับตัวเกอร์ด้าแต่กระจกที่เกอร์ด้านำติดตัวมาหล่นสะท้อนราชินีหิมะทำให้ราชินีหิมะเห็นตัวเองในอดีตว่าเป็นเด็กจิตใจดีไปที่ไหนดอกไม้ก็เบ่งบานแต่คนอื่นๆมองว่าเธอเป็นตัวประหลาดเธอจึงอธิษฐานว่าหากใครคิดร้ายกับเธอจะต้องกลายเป็นน้ำแข็ง เมื่อราชินีหิมะเห็นตัวเองดังนั้นจึงสำนึกผิดกลับกลายเป็นคนดีและขอโทษที่ทำร้ายเคเพราะความโกรธในอดีต
ฉันขอโทษพวกเธอนะ
หลังจากนั้นราชินีหิมะก็เสกเคให้หายและให้เด็กทั้งสองกลับไปยังบ้านของตนเหมือนเดิมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเด็กทั้งสองก็ไม่เคยว่าใครอีกเลย